วิชานี้ ถ้าคุณใช้กับผมเมื่อกี้ ผมคงตายไปนานแล้วอาจารย์ชู เมื่อกี้เขาจงใจไว้ชีวิตฉัน
ไอ้หนูนี่ยังหนุ่ม แต่เขาทำสิ่งนั้นได้จริงๆ แม้แต่ฉัน ตอนนี้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำมัน
ไป
น้อย ฉันไม่ใช่คนที่ใครจะมารังแกได้ง่ายๆนะ มาเลย
เจ้าโง่
เวรเอ้ย
บางครั้งคนเราก็พึ่งแต่กำลังอย่างเดียวไม่ได้
ไอ้บ้า ฉันจะเสี่ยงชีวิตของฉันกับนาย
ขยะอย่างนายไม่มีโอกาสเสี่ยงชีวิตหรอก ตอนนี้นายเลือกได้อย่างเดียวเท่านั้น ก็คือตายไปซะ นายมีฝีมือไม่พอที่จะเสี่ยงชีวิตกับฉัน หนี
หนีไป บอสตายแล้ว รีบหนีเร็ว
อาจารย์ชู คุณเป็นอะไรไหม โอ้ อาจารย์ชูคือเทพที่มาจากสวรรค์ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตผมไว้
อย่าดีใจเร็วไป ฆ่าเขาไปแล้ว ปรมาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังเขาจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ